สวัสดี สวัสดีค่ะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกคนมื้อนี้เฮากะ อดบ่ล้นทนบ่ได้นะทุกคนจะไปเบิ่งหนังสัปเหร่อจ้า ตอนนี้เฮาบ่มีโอเนาะเฮาก็เลยพากันส่วนกันไปเบิ่งหนังสัปเหร่อที่จริงก็คนอยากไปหลายอยู่ดอกเขาบอกว่าฝนตกบ่กล้าไปเนาะแต่ส่วนเฮาสามคนน่ะเอ้ยฝนตกก็บ่เกี่ยวเนาะอยากไปอย่างเดียว <laughs> ป้าทุกคนเดี๋ยว ขับรถแท็กซี่ก่อนเนาะ พาไปเบิ่งอยู่เดอะมอลล์บางแคจ้าป้า ตอนนี้ก็ยังบ่นี้นะทุกคน เนื่องจากว่ามีอุปสรรคตลอดนะทุกคน เฮาก็จะพากันไป แต่ว่ายังบ่เห็นรถเลยอ่ะตอนนี้ รถแท็กซี่ก็ยังบ่เห็นเลย นี่รอประมาณสิบกว่านาทีแล้ว จะได้ทันอ่าช่วงทุ่มกว่าหรือบ่เนาะยังบ่ฮู้ เอ้ย อุปสรรคกันเนาะข้อยอยากเบิ่งก็สิบ่ให้ข้อยเบิ่งบ่ปะ แต่ว่ารถธรรมดาหลายรถมอไซค์อิหยังหลายแต่ว่าแท็กซี่แทบจะบ่ค่อยมีเลยช่วงนี้ จักเพิ่นเป็นหยังเนาะ รอบแท็กซี่ที่นานประวัติศาสตร์นะทุกคน รอจังไดก็บ่เห็นแท็กซี่จักเทื่อ คนเนาะ ถ้าตั้งสามคนยังบ่เห็นวี่แววแท็กซี่จักเทื่อ ซอยก็บ่ได้ น้อยนะ แต่ยังคือบ่เห็นมาจักเทื่อโอ้ย วาสนาข้อยสิได้เบิ่งอยู่บ่ทุกคน ตายตายตาย อุปสรรคในการจะไปเบิ่งหนังนี่ มันยุ่งยากขนาดนี้เลยบ่ ตั้งสิบนาทีเพื่อจะมา กำลังได้ขึ้น สิทันบ่เดะเนาะ ตอนประมาณทุ่มครึ่งน่าสิทันอยู่มั้ง อืม อุปสรรคในการจะไปเบิ่งหนัง <laughs> สิบถึงสามนาทีเนาะเพื่อจะได้ มีรถมาสองคนนั่งอยู่ข้างหลังวันนี้ไปสามคนนะทุกคน นี่เลยเนาะทุกคนเราก็ขึ้นรถแท็กซี่ เบิ่งข้างหน้าโอ้รถติดจ้าคือสิประมาณ สิบนาทีพู้นแหละเพื่อจะฮอดนะ คิดว่านะทุกคน <laughs> รถก็ไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อย จ้าทุกคนได้ไปแล้วปะ ได้ไปเบิ่งหนังแล้ว เกือบจะบ่ได้ไปเนาะ คนหลายแฮง มาเวลามากะผ่าน เอ็ม อาร์ ที เนาะ แต่ก็มีบ่อนกดเงิน โอ้ยประมาณแล้วเมื่อยขึ้นมาได้ทุกคนนะ โอ้ยตายตายตาย นี่ แต่เฮาก็แบบ สบายสบายเพราะว่า เดอะมอลล์บางแค เปิดให้บริการ ปกติจ้า โอ้ สองคนย่างไปแบบบ่ท่าเลยทุกคน เฮ้ย สองคนนั่นนะ แล้วก็ฮอดแล้วจ้าเดอะมอลล์บางแค <laughs> ไปไปเบิ่งหนังกัน ฮอนบ่เคยย่างผ่านมาบ่อนนี้บ่ บ่แน่ใจอ่ะ เข้าทางผีก็ได้เนาะ แล้วก็ข้างนี้ก็สิมีต้นหมอกต้นไม้ ให้แบบ นะ ย่างสะพานมาย่างลงบ่อนนี้ก็ได้เนาะ มันลงหลายบ่อน ผมก็บ่เคยมาบ่อนนี้ได้
ใส่ไม่อัด
ย่างมาบ่อนนี้ ปรับปรุงพื้นที่
แต่มันบ่ใส่กระโปรงอย่างเดียวดอกต้องมีอีกชั้นหนึ่งใส่ยัง
ความผูนะทุกคนแค่นางขึ้นลิฟต์อันนี้ยังผู
มันธรรมดาให้เลี้ยงไม่เอา
สามคน บ่มันธรรมดานะแต่ว่าเฮาสิงงไงเฮาเห็นเขาเข้ามาแล้วก็ต่อคิวต่อคิว อิหยัง
เปิดเลยแต่มันเก่ง
กดกด บ่ได้ ไปไปไป ตาพี่ <laughs> จำเด็กน้อย อีหยังงอนคือหยังเด้งเด้งไงมันสูนกีฬาอะไร นี่นี่ สิว่ากันไปใส่ล่ะ มันศูนย์กีฬา เบิ่งตินี่ นี่ขึ้นไปอีก ค่ะ เบิ่งดูโรงหนังสั่นใด เบิ่งดูฮะ
เออ
เสิร์ชเบิ่งในหัน โรงหนังบางแคสั่นใด
จันทิพย์แล้วผมเออ
สั่นสิบ สั่นสิบบ่
บ่มีดอก
แหมมันก็สิมีสั่นไงเป็นสั่นเป็นสั่น เด้นี่มามา
มีใช้สัตว์เสีย
มา
เดี๋ยวนี้มันก็มีบอกอยู่ดอก
อ่าชั้นชั้นแปดก่อนเนาะ เออเบิ่งก็บ่เป็น <laughs> มันออกเขาเมือง โอ้ยอย่าสิเว้าเด้อ พี พี เอส ซี เอ้ย เด้ฮอดชั้นเจ็ดเลย
ชั้นสี่
ชั้นสี่เหรอ
อืมไปลง
ลงเนี้ย
อ่ะชั้นสี่
ลงนั่งไงสันสี
เลขสี่ไปใช่เลย
บ่มีบ่มีชั้นสี่
ชั้นหกขึ้นชั้นหกแล้วก็
อ่ะชั้นหกอ่ะ อ่ะชั้นหกกับชั้นหกอ่ะ
แล้วก็ย่างเอา
เออ ตลกเนาะ
ลงบันไดเลื่อนลงบันไดเลื่อน
เออ เด้ฮอดแล้วตึงๆมันบอกว่า
มันคือไหวแล้วเว้ย
เอ้ากะลิฟต์มาไป
ดูว่ามันไป ข้อยอยากไปไปฟิตเนสแก้เขินเลย
บ่มันสั่นอีหยังเหรออันนี้
ลงไป
มันปิดเบิดแล้วบ่มัน ลงเหรอ เออ ก็ลองเบิ่ง แม่นเดอะมอลล์บางแคอยู่บ่ล่ะนี่
เพราะว่า
เออ
ไป
มันมันคือคือบ่แม่น
แต่รู้ว่าแค่แล้ว
<laughs> มันมันคือคือบ่แม่นนะ
เรียนงานเขาก็ไปเป็นนะ
อืม ย่างเข้าก็ผิดแหละ เอ้า
เราจะมองแค่โอ้นี่เข้าอะไรทันที แม่นบ่ บ่แม่นเนาะ แม่นแล้ว
ยังวะ เฮาอยู่โซนใดแล้วบัดนี้
แต่ว่ามีแต่
ทุกคนคะ อย่าสู่อีหยังอ้อนเด้อ อ้อนก็มาตามแฟนคือกัน อ้อนกับปึกคือกันนะ
มองว่าได้
ฮะ คนคะอ้อนว่าจะมาเบิ่งหนังเนาะ แต่ก็อดเบิ่งหนังซ้ำอ่ะ เพราะว่าบางแคมันปิดปรับปรุงนะทุกคน อ้อนกะซับเข้าอย่างหนึ่งคือ บ่ได้ถามพี่รปภเนาะ ก็เลยอดเบิ่งหนังเลย ปรุงทุกคนเลย เนี่ย เขาแบบอาจจะเฮ็ดให้มันดูดีกว่าแต่เก่าเนาะ พี่ทางพี่ ลืมทางเมื่อแล้วบ่ ลืมแต่เมาเนาะเมาฝุ่นฝุ่นมันลาย ฝุ่นมันลายแห้งอะไร ไปทางลิฟต์อย่างเดียว แล้วก็ออกทางเก่า โอ้ อดเดิ่งเลยเนาะ
ไปไม่ได้
อ๋อมีได้ล่ะ
ไปต่อ
อยู่ปิ่นเก่าไกลๆนี่
พอนะมันทำมันเดินเหมือน
ไงเราจะเป็นไปวัดไรคิงค่ะวะ
อะไรคิดไงเลยว่า
ใกล้ จังได อธิบายให้ฟังเบิ่ง สินะ
น่าก็เลยจำแสดงนางเอกเอาบ้า
ลายผดปะ ใส่อยู่เนาะ เออ ซาสิมาแบบ อันนี้จักหน่อยกับบ่ได้จักหน่อยทำนะ ไปหากินยังแสบๆนะ เมื่อยแล้วได้นี่ ฝุ่นไล่แห้งอะไร เร็วเร็วเร็ว อุบเจอเดี๋ยวเหรอ
แล้วแล้ว
มันก็แล่นเป็นตะยานแท้ เปิดค่ายเนี่ย ปิดปรับปรุงปิดปรับปรุง จักจักเดือนและจังสิแล้ว ของกิน
ยี่สิบบาท
ค่ะ ลายให้ นะทุกคนพากัน เมารถและก็เมาฝุ่นเนาะ ก็เลยสิพากันไปหาช้อปปิ้งแล้ววันนี้ <laughs> ไปหาช้อปปิ้งเสื้อผ้า ไป มีตลาดบนได้ไปบนนั้นว่าสั่น ไปไป